ค่ะ เราจะมาพิมพ์รายงานการจ่ายค่าจ้างกันนะคะ รหัสคือ POINCDE2 นะคะ ชื่อเต็มๆก็คือรายงานเงินเดือน เงินเพิ่ม เงินหักของพนักงานรายเดือนค่ะ รายการการจ่ายค่าจ้างจะอยู่ในหัวข้อย่อยเงินเดือนนะคะ หัวข้อเงินเดือน หัวข้อย่อยรายงานตรวจสอบนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ จะอยู่ที่ รายงานประวัติเงินเดือน เงินได้ และเงินหักของพนักงานรายเดือนนะคะ โค้ดจะตรงกันนะคะ คือ POINCDE2 นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นใส่ช่วงวันที่ให้ถูกต้องนะคะ ช่วงเดือนนะคะคือเดือน 2 ถึงเดือน 2 เหมือนกันค่ะ จากนั้นกดโอเคนะคะ เราจะปริ้นทางจอภาพนะคะ ขึ้น F9 แล้วแสดงว่าพิมพ์รายการเสร็จครบทุกหน้าแล้วนะคะ เราจะมาดูว่า รายงานนี้จะมีเกินหนึ่งหน้ากระดาษนะคะสังเกตดูเส้นสีเหลืองนี่คือเส้นแบ่งหน้ากระดาษนะคะ ตำแหน่งนี้ที่ว่างเผื่อไว้ เผื่อเราจะใส่ตำแหน่งเพิ่มนะคะ หากต้องการพับกระดาษคือตรงส่วนตรงนี้เรายังไม่ได้ใช้นะคะ เราสามารถพับกระดาษลงได้นะคะ คลิกสัญลักษณ์พับกระดาษนะคะ จากนั้นใช้เอาเมาส์มากำหนดข้างบนเลยนะคะ ให้มันเป็นขีดสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายที่เราต้องการพับกระดาษค่ะ ให้เป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน แบบให้ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดนี่เลยค่ะ พับตามรอย ก็รายงานของเราก็จะเหลือเพียงแค่2หน้าเท่านั้นนะคะสำหรับรายการสั่งพิมพ์ประวัติเงินเดือนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด F10 เพื่อออกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นเมนูรายงานประวัติเงินเดือนเงินได้พนักงานรายเดือนค่ะ กด Cancel ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ